โอ้โห ดูสิ เอ๊ะ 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 น่ะ อยู่ข้างบนน่ะ ลงยัง อ่ะ ลงยัง โอ้ย ลงดีๆ นะ โอ้ย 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 อ่ะ จะไปทางไหนอ่ะ โอ้โห ปีนดีๆ นะ จับดีๆ นะ จับดีๆ นะ เอาไปแล้ว เออ ไปไหนแล้ว ไป ขึ้นไปสูงแล้วนะ โอ้โห <laughs> เอาลงมาทำไมอ่ะ กลัว เอากลัวด้วย โอ้โห ขึ้นไปแล้วยังจะกลัวอีก อ่ะ ปีนมา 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 เอาปีนมา เออ ได้แล้วนี่นา เออ เอาปลาอุ้มลงมา เออ โอ้โห เย่ อันนะ อันนะ จะไปไหนอ่ะ ไปไหนเนี่ย เอามาตามหม่าม้าทำไมเนี่ย เอ้ย หม่าม้าจะชนแล้วเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย <laughs> อ้าว โผล่มาทางนี้เลย อ้าว ปีน ปีนได้ไหม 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 อ้าว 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 ล่ะ เออ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ไปได้ไหม เออ เฮ้ย ได้เว้ย ได้เว้ย ถึงแล้วเฮ้ย ถึงแล้ว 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 ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ ถึงแล้ว เย้ บ๊ายบายก่อน อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะ อ่ะ <laughs> อ่ะ ไปแล้ว